สวัสดีครับทุกคน ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ ผมมี Fugashin คู่ที่สามแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมเพราะอะไรผมถึงไปได้เจ้าตัว Fugashin คู่นี้มาเป็นคู่ที่สามแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามช่องผมนะก็จะคุ้นหูคุ้นตากับยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีนะครับ มีรีวิวคู่แรกไปให้ฟังแล้วนะครับ Fugashin คู่แรก แล้วก็คู่ที่สองก็คือพาไปตัดมาเลยนะครับ คู่นี้เป็นแบบสั่งตัดนะก็จะราคาสูงกว่า เหตุผลหลักๆว่าทำไมผมถึงไปได้เจ้าตัวนี้มานะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้เริ่มพูดถึงแบรนด์ Fugashin ก็เอาจริงๆเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่เขาผลิตในเวียดนาม เพราะฉะนั้นก็จะได้คุณภาพที่เป็นเกรดที่ทำขายที่ญี่ปุ่น คุณภาพเนี้ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว โอเค ตัดเย็บดีตามมาตรฐานทุกอย่างและที่สำคัญคือราคาจับต้องได้นะครับ คู่นี้ก็เหมือนกันนะ ราคาเดิมก็คือ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ unbox ให้ดูดีกว่า เป็น Tassel Loafer สีดำนะครับ ผมจะบอกว่าสไตล์โฉบเฉี่ยวเลยนะครับ ก็มาพร้อมกับถุงผ้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ อันนี้ unbox ให้ดูกันไปเลยนะ อันนี้เป็นคู่ที่สามที่ผมมีแล้ว Fugashin สาเหตุที่ทำไมผมถึงไปโดนมาเป็นคู่ที่สามนะครับทุกคนก็คือทางร้าน The Decorum เนี่ยเขาแจ้งมาว่าเขามีเอา Fugashin เป็น batch ใหม่เข้ามา แล้ว batch เนี้ยเป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างที่จะเป็นอีกหนึ่ง step ใหญ่ๆของแบรนด์เขาเลย คือจากการที่เขาขาย Fugashin มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเขาได้นำ feedback ต่างๆของลูกค้ารวมถึง feedback ต่างๆจากตัวพนักงานแล้วก็เจ้าของร้านเองเนี่ยกับเจ้าของแบรนด์ทางฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยเข้าพัฒนาด้วยกันก็คือเขารวบรวม feedback จากคนไทยที่ได้ใส่แบรนด์เขาแล้วเขาก็นำไปปรับปรุงพัฒนาไป develop เป็น last ใหม่ขึ้นมาเป็นหุ่นทรงใหม่ขึ้นมาทุกคนเพราะฉะนั้นหุ่นทรงนี้เนี่ยจะเหมาะกับเท้าคนไทยมากขึ้นและจากที่ผมได้ไปลองวันที่ไปรับมานะครับก็คือมันสบายขึ้นจริงๆทุกคนอันเก่าเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันใส่ดีระดับหนึ่งแต่ว่าเวลาเรายืนไปสักพักเนี่ยเราจะรู้สึกบางทีว่าเออมันแข็งมันอาจจะแบบมีความเมื่อยนิดๆเมื่อยล้านิดๆไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่บอกว่าอันนี้สำหรับเท้าผมนะแล้วพอลองอันเนี้ยมันพอดีตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าช่วงด้านหน้าของรองเท้ามันโอบแล้วมันไปกับเท้าได้ดีกว่านะครับให้เทียบข้างๆกันว่าต่างกันยังไงนะครับคือผมรู้สึกว่ามันดูเรียวกว่านะเนี่ยดูจากตรงนี้ก็คือรู้สึกได้ว่ามันเรียวและด้านหน้ามันเหมือนมันให้พื้นที่กับตรงช่วงเนี้ยมากขึ้นแต่ว่า ความรู้สึกเวลาใส่ที่ดีคืออะไรรู้ไหมทุกคน ผมรู้สึกว่ามันมีพื้นที่ด้านในมากขึ้น โดยที่ใส่ออกมาแล้วเท้าดูเรียว น่าจะเป็นอีกหนึ่ง factor หลักๆ ที่ทำไมผมถึงตัดสินใจโดนคู่นี้มานะครับทุกคน พื้นที่ด้านในมันมีมากขึ้น มันมี space มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันด้านหน้ามันโอบเท้าได้ดีขึ้น ใส่แล้วเท้าดูเรียวมากขึ้น เป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าเขาพัฒนาขึ้นมา แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง step สำคัญที่ว่าเออหุ่นและ last ทรงเนี้ยน่าจะฟิตเท้าคนไทยได้ดีมากขึ้น แล้วคนไทยที่ชอบใส่กู๊ดเยียร์ที่บอกว่าเอ้ยใส่แล้วแบบมันแข็งบ้างแหละ มันอะไรบ้างแหละ ด้วยความที่ทรงหรือว่า last ของหุ่นต่างๆของรองเท้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ฟิตกับเท้าทุกคนดี แต่ว่าอันเนี้ยผมมั่นใจว่ามันน่าจะฟิตกับเท้าคนไทยได้ดีมากขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูด้วยแล้วกันนะครับในท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะ ถ้างั้นถือโอกาสรีวิว Fugashin สามคู่ไปเลยแล้วกันนะว่าแต่ละคู่ผมใส่มาแล้วเป็น feedback จากผมแล้วกันว่าผมชอบอะไรตรงไหนของเขายังไงบ้างนะครับ อันนี้คู่แรกนะครับจะบอกว่าใส่บ่อยเหมือนกัน อันนี้เป็นทรงที่เรียกว่า Fortingle นะ อันนี้เคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็ไปตามดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ อันนี้ก็เป็นทรงที่ผมรู้สึกว่าสวยเลยนะครับ ก็คือมีความแหลมนิดๆ แต่ว่าก็ไม่ได้แหลมมาก แล้วก็ทรงเป็นแบบว่าดูแบบอังกฤษอังกฤษอยู่นะครับ แต่ว่ามีความเนี้ยบความอะไรเงี้ย อันนี้เป็น penny loafer นะครับ ก็ใส่บ่อยแล้วก็ชอบมากๆ แต่ว่าใส่นานๆแอบเมื่อย แอบรู้สึกว่าพื้นสูงอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนคู่นี้มันเป็นคนละ last นะครับ อันนี้เป็น last ที่เราสั่งตัดมาพิเศษนะครับ ก็รอประมาณเดือนกว่า ก็มีคลิปเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูได้นะครับ อันเนี้ยรู้สึกว่าเท้าผมอะเข้ากับ last อันนี้ได้ดี แล้วก็ใส่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อย แต่ว่าแอบรู้สึกว่าพื้นสูงอยู่นิดนึง โดยรวมไม่ได้ติดอะไร เพราะว่าใส่แล้วสบายนะครับ สบายมากๆ อันนี้เป็นการสั่งตัดนะครับ ก็เลยค่อนข้างพอดีกับเท้าเรานะฮะ แต่ว่าเป็นแบบ เอ็ม ที โอ นะ ก็คือเราเลือกแค่ไซส์ไปแล้วเราก็เลือก last แล้ว last อันเนี้ยมันดันแบบว่าเออไปกับเท้าเราได้ดี อีกอย่างหนึ่งความที่ว่ามันไปกับเท้าเราได้ดีมันอาจจะเป็นเพราะว่าคู่นี้มันเป็นหนังกลับด้วย มันก็เลยมีความยืดหยุ่นสูงกว่าหนัง calf ทั่วไปนะครับ สุดท้ายอันนี้นะครับ ผมจะบอกว่าหลังจากที่ได้ลองใส่รู้สึกว่าพอดีกว่าคู่นี้เทียบเท่าคู่นี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่ง step การพัฒนาที่ดีมากจากคู่นี้มาเป็นคู่นี้นะครับ นี่เป็น last ใหม่ที่เขาเขียนว่า Alder นะครับ กล่องเหมือนเดิมเลยนะครับ กล่องสีเขียวสวยงามข้างบนก็มีสกรีนแบรนด์สีทอง เขียนว่า Fugashin นะครับ อันนี้เป็น Tassel Loafers ที่จริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่าเป็น Tassel Loafers ที่แบบลงตัว เพราะเอาจริง ๆ ผมอยากหา Tassel Loafers ที่แบบว่าเว้าลงมาลึกประมาณนึง แล้วก็มี detail แบบที่เป็นแบบงานเย็บตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้พอมันเป็นชิ้นเดียวปุ๊บเนี่ยมันสามารถทำให้มันเกิดการขยายได้ทำให้มันไม่ได้แน่นมากขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพวก penny loafers หรือว่าเป็นพวก strap อย่างเงี้ย มันก็จะยืดหยุ่นได้น้อยกว่านิดนึง แต่อันเนี้ยพอมันเป็นหนังชิ้นเดียวกันปุ๊บมันสามารถยืดหยุ่นได้มากขึ้น และอีกอย่างผมอ่ะเป็นคนที่ช่วงเท้าตรงเนี้ยหรือว่าที่เขาเรียกว่า instep เนี่ยสูงนะครับ เวลามันเว้าลงมาลึกมันก็ทำให้เราใส่ได้สบายมากขึ้น ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาอีกหน่อยมันก็อาจจะแน่นเท้าเรานะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวลองดูว่าใส่ออกมาแล้วเป็นไงทุกคนน่าจะพร้อมแล้ว ถ้างั้นไปดูกันดีกว่าครับว่าใส่ออกมาแล้วเป็นไงบ้างนะครับสำหรับคู่นี้ไปไปดูกันครับ โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ใส่มาแล้วนะครับผมรู้สึกว่าที่ดีเลยนะครับที่เขาพัฒนาขึ้นหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของหุ่นเรื่องของ last นะครับเพราะว่าจากที่เราได้ใส่อะผมรู้สึกว่า balance ของหุ่นดีขึ้นความสูงของส้นเทียบกับความสูงของพื้นด้านหน้าก็ทำให้ balance ดีขึ้นทำให้ใส่แล้วไม่รู้สึกว่าส้นมันสูงไปหรือว่าส้นมันเตี้ยไปนะครับทำให้รู้สึกว่ามันเป็นการพัฒนาที่มันดีขึ้นเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจกำลังจะสอย Fugashin อยู่นะผมแนะนำให้ไปลอง last ใหม่ของเขาอันนี้นะมันน่าจะเป็น last ที่น่าจะฟิตกับเท้าทุกคนได้ดีขึ้นอันเนี้ยมันทำให้การใส่รองเท้า Goodyear ที่มันเป็น construction ที่เอาจริงๆมันทนจริงแหละแต่ว่าบางทีมันก็แข็งแล้วก็แอบทรมานในการใส่ถ้าเกิดว่าหุ่นหรือทรงของรองเท้ายี่ห้อนั้นๆอ่ะมันไม่ได้ฟิตกับเท้าของทุกคนขนาดนั้นนะคือมันก็แอบมีความกัดมีความอะไรบ้างแหละอันเนี้ยเราต้องยอมทำใจอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราจะใส่รองเท้าหนังที่มันเป็นโครงสร้าง Goodyear อะไรเงี้ยนะครับลองดูทุกคนผมคิดว่ามันเป็น Goodyear ที่ใส่สบายมากๆแล้ว last แล้วหุ่นเนี่ยมันสบายมากๆแล้วมันน่าจะฟิตกับคนที่เท้ากว้างได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง feedback ที่ผมรู้สึกค่อนข้างที่เออไปโดนมาแล้วก็ค่อนข้างประทับใจก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะถ้าเกิดว่าใครกำลังสนใจยี่ห้อ Fugashin อยู่คู่นี้ราคา เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับลองไปดูได้ที่ร้าน The Decorum นะครับอารีสัมพันธ์ซอยห้าตอนนี้เป็นอัปเดตประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะแต่ว่าในระยะยาวเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าใส่ last เนี้ยไประยะยาวแล้วเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ยังไงหรือว่าใครมีคอมเมนต์ยังไงว่าใส่ Fugashin อยู่แล้วรู้สึกว่าสบายหรือไม่สบายยังไงนะครับใน last เก่าก็ลองพิมพ์มาคุยกันได้พูดคุยกันได้ถ้าเกิดว่าอยากไปลองว่า last ใหม่เขาเปลี่ยนแปลงยังไงก็ลองไปลองกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังคร่าวๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมีอัปเดตให้ฟังผมจะชอบแชร์ลง story ใน ไอ จี ก็ลองไปติดตาม Instagram กันได้นะครับเผื่อจะมีอัปเดตให้ฟังว่าใส่มาแล้วสองครั้งสามครั้งเป็นยังไงบ้างนะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไว้อัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับใครชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ใน YouTube นะครับมันจะได้แจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดและเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ